สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะ ผมอยู่ที่ถนนพหลโยธินนะฮะ น้องโป้งฟาร์ม เป็นฟาร์มสตรอเบอรี่นะฮะ ก่อนไปถึงสตรอเบอรี่นี่จะต้องเจอต้นบวบก่อน อาจารย์เจี๊ยบกำลังดูต้นสตรอเบอรี่อยู่
ใช่ค่ะอาจารย์เขามีให้ตัดด้วยนะคะ ก็คือมีร่มให้แล้วก็มีกระเช้ามีกรรไกร
อืมอ๋อนี่ร่มนะเพื่อไม่ให้ร้อน
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วก็นี่ตัดสตรอเบอรี่เลย แล้วก็ค่อยไปชั่งกิโล
อ่า
ตามที่เราตัดน่ะนะคะ
ขายโลเท่าไหร่นี่ถ้าเกิดตัดเอง
โอ้สตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่โลละร้อยแปดสิบบาทค่ะโลนึงเยอะมากเลยนะคะ
อ๋อ ครับ วันนี้ก็จะมาถามอาจารย์เจี๊ยบหน่อยฮะ มีคำถามมาถาม เขาถามเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ
ค่ะ
ไม่เคยทำการยื่นมาก่อนเลย ภาษีเงินได้
อือหือ
บุคคลนะ ไม่เคยยื่นมาก่อนเลย อยากทำการยื่นในปีนี้ ปีแรก
ค่ะ
แล้วก็ อยากรู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง จะทำการยื่นภาษีย้อนหลังไหม เพราะทำการค้าในวงเล็บรับแปลภาษาเพื่อใช้ในการยื่นวีซ่า รับเงินผ่านบัญชีบ้างเงินสดบ้างตั้งแต่ปี หกสิบ แล้ว คือตอนนี้ยืนอยู่ณตอนต้นปี หกสิบหก แล้วนะครับ อาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบจะแนะนำยังไงครับ ไม่เคยยื่นมาเลย คือไม่เคยยื่นนั้นอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี แต่จริงๆแล้วแม้ไม่ถึงเกณฑ์ก็จะต้องมีเรทขั้นต่ำอยู่ใช่ไหมสำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ก็คือเคสนี้ขอแนะนำแบบนี้แล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดเรามีรายได้ที่จะต้องเสียภาษีเราต้องกลับไปยื่นย้อนหลังทั้งหมดเลยอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
นะคะกลับไปยื่นย้อนหลังแล้วเริ่มต้นยังไงหรอนะคะเราก็ต้องทำบัญชีรายรับของเราขึ้นมานะคะรายงานเงินสดรับรายงานเงินสดจ่ายขึ้นมาก่อนว่าเอ๊ะเงินที่เรารับมาในปีในแต่ละปีอะนะคะตั้งแต่ปีที่เราเริ่มมีรายได้เนี่ยได้รายรับเข้ามาเท่าไหร่นะคะทั้งรับที่เป็นเงินสดแล้วก็รับที่ผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะแล้วรายจ่ายของเราล่ะมีค่าอะไรบ้างค่าน้ำมันค่าจ้างคนแปลภาษาช่วยนะคะก็ทำในช่องรายจ่ายออกมาแล้วเราก็เก็บรายรับรายจ่ายตัวนี้ค่ะไปเป็นตัวช่วยในการคำนวณภาษีเพื่อยื่นเสียภาษีประจำปีอีกทีนึง
ครับ
ประมาณนี้หากเราจะเริ่มต้นยื่นภาษีในปีหกห้าหรือปีหกหกเราก็เอารายงานเงินสดรับเงินสดจ่ายนี่แหละค่ะมาเป็นตัวช่วยว่าเราจะมีรายรับเท่าไหร่มีรายจ่ายเท่าไหร่แต่ทีนี้ในทางเลือกนะคะเราอาจจะมีมุมมองอย่างนี้นะคะหนึ่งกลับไปยื่นเสียภาษีย้อนหลังนะ
ตั้งแต่ปี หกสิบ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ปี หกสิบ เลยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วลองคำนวณดูว่ามีภาษีต้องชำระไหมนะคะหากมีภาษีต้องชำระเราก็ไปชำระย้อนหลัง
อืม อืม ครับ
นะคะหรือวิธีที่สองค่ะเลือกยื่นภาษีเริ่มต้นในปีหกห้าเลยส่วนปีหกสี่ย้อนหลังลงไปไปตายเอาดาบหน้า <laughs> ว่าจะถูกสรรพากรตรวจสอบภาษีเราย้อนหลังหรือไม่ค่ะ
อืม ที่พูดนี่คือ มีบางคนก็ทำกันอย่างนั้นก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ทำให้มันถูกซะ
อืม
ส่วนของเก่าถ้ามีโอกาสก็
ยื่น
กลับไปยื่นนะครับ เพราะว่าการที่คุณกลับไปยื่นบางครั้งคำนวณภาษีมาแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องเสียภาษีอะยกตัวอย่างเช่น คุณย้อนกลับไปปี หกสิบ
อือฮึ
คุณทำรายงานเงินสดรับเงินสดจ่ายคำนวณมาแล้วคุณมีเงินได้สุทธิอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เสียภาษีอะคุณก็ไม่ต้องโดนภาษีย้อนหลัง เพราะว่าคุณไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเรามีเงินได้สุทธิอยู่ที่ประมาณไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็จะได้รับยกเว้นภาษี เพราะฉะนั้นเลือก
ครับ
เอ่อ เคสแบบนี้เราอาจจะเลือกที่จะไม่ยื่นเลย
อืม
นะคะ ก็ปล่อยผ่านไปเลยแล้วเริ่มต้นใหม่ในปี หกห้า ค่ะ
อ่า นะฮะ อันนี้ก็คือมุมมองของเราว่าเคยไม่ยื่นมา เราไม่รู้หรอกครับว่าการที่คุณไม่ยื่นเนี่ย คุณอยู่ในเกณฑ์จะต้องเสียภาษีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยื่นแล้วคุณอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีที่ตั้งแต่ปี หกสิบ เป็นต้นไปเนี่ย อันนี้ก็อาจจะโดนภาษีย้อนหลังได้
ใช่ค่ะ มีโอกาสและมีความเสี่ยงเลยนะใช่ค่ะ
เบี้ยปรับเงินเพิ่มเออใช่ใช่
ก็ควรที่จะกลับไปยื่นเสียภาษีย้อนหลังให้มันถูกต้องค่ะ
ครับ ไปละ ดูบวบสิครับ
นี่ <chuckles>
มีทั้งบวบสีเขียวกับสีน้ำตาลต่างกันยังไงเนี่ย
อันนี้แก่แล้วค่ะอาจารย์ตายแล้วเรียบร้อย
เอาแก่แล้วเหรอเนี่ย
แก่แล้วค่ะ ต้องเอาไปทำอะไรนะ เป็น เป็นเมล็ดพันธุ์อ่าส่วนอันนี้บวบลูกกำลังเกิด
เมล็ดพันธุ์อ่า
ตัวนี้ยาวมาก
โอ้